ทำความรู้จักกับกองทุนรวม SSF สำหรับหักลดหย่อนภาษีสูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี ทางเลือกสำหรับคนที่อยากเก็บออมเงิน พร้อมกับลงทุนรับผลตอบแทนที่ดีไปด้วยนะครับ สรุปแล้วกองทุนรวม SSF เป็นกองทุนรวมประเภทไหนกันแน่ มีความเสี่ยงยังไงบ้าง และเงื่อนไขในการซื้อเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมวิน guru living นะครับ วันนี้ครับเรายังอยู่ในซีรีส์การลงทุนกองทุนรวมอยู่นะครับ แต่ในหัวข้อวันนี้ครับผมจะมาชวนทุกคนคุยกันถึงกองทุนรวม ที่เราซื้อลงทุนแล้วเรามีสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะครับ จริงๆ กองทุนรวมที่เราสามารถรับสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีเนี่ยตอนนี้จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ นั่นคือกองทุนรวมแบบ SSF แล้วก็ RMF ครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาเน้นหนักไปที่เรื่องกองทุนรวม SSF ครับ จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันอย่างละเอียดเลยครับสำหรับกองทุนรวม SSF นะครับ ชื่อเต็มของเขาคือ Super Saving Fund นะครับ เป็นกองทุนรวมสำหรับการออมเงินระยะยาว ที่พ่วงสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่ากองทุนรวม SSF ครับ เป็นกองทุนรวมน้องใหม่นะครับที่เพิ่งออกมาใช้ในปี 2563 นะครับ ซึ่งรุ่นพี่ก่อนหน้านี้ครับก็คือกองทุนรวม LTF เนี่ยได้ถูกยกเลิกไป แล้วก็มี SSF ตัวนี้แหละครับมาแทน ย้ำอีกทีนะครับว่าจุดประสงค์หลักของกองทุนรวม SSF ครับมีจุดประสงค์เพื่อให้นักลงทุนวางแผนการออมเงินระยะยาวครับรวมถึงให้สิทธิประโยชน์ต่างๆ ทางภาษีอีกด้วยนะครับโดยนะครับหน่วยลงทุนที่ซื้อกองทุนรวม SSF นี้นะครับสามารถนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้นะครับไม่เกินร้อยละ 30% ของเงินได้พึงประเมินในแต่ละปีนะครับและสูงสุดจะไม่เกิน 200,000 บาทด้วยกันนะครับอันนี้เป็นเกณฑ์แรกที่ต้องเข้าใจกันก่อนนะหมายความว่าถ้ารายได้ทั้งปีครับเราเท่าไหร่ไม่รู้เราซื้อ SSF ได้ไม่เกิน 30% ของรายได้ทั้งปี หรือไม่เกิน 200,000 บาทครับจำนวนไหนต่ำกว่าก็เอาจำนวนนั้นครับเพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับสมมุติว่าในปีนั้นนะครับผมมีรายได้พึงประเมินอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับจำนวน SSF ที่ผมจะสามารถซื้อและเอาไปหักลดหย่อนได้จะไม่เกิน 30% ของ 500,000 นั่นก็คือ 150,000 บาทเท่านั้นนะครับที่จะเอาไปหักลดหย่อนได้นะครับโดยมันจะมีเกณฑ์เพิ่มเติมนะครับสำหรับยอดการหักลดหย่อนภาษีจากการซื้อกองทุนรวม SSF เนี่ยครับเมื่อรวมกับกองทุน RMF นะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับกองทุนสงเคราะห์ตามกฎหมายว่าด้วยโรงเรียนเอกชนกองทุนการออมแห่งชาติหรือเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญนะครับพอรวมกันทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับจะต้องไม่เกิน 500,000 บาทในแต่ละปีนะครับเงื่อนไขลดหย่อนภาษีจบไปแล้วนะครับและการซื้อกองทุนรวม SSF ครับมีอีกเงื่อนไขหนึ่งที่จะไม่รู้ไม่ได้เลยนะครับคือ เราจะสามารถขายหน่วยลงทุนคืนได้ก็ต่อเมื่อเราถือกองทุนรวม SSF ครบ 10 ปีนะครับ ตามวันที่เราซื้อเลยนะ ยกตัวอย่างครับ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ 1 ตุลา 2564 นะครับ และผมก็ลงทุนกองทุน SSF สักกองหนึ่งนะครับ ด้วยเงิน 100,000 บาท ไอ้ก้อนแรก 100,000 บาทเนี้ยผมจะไปสามารถขายได้ ก็ต่อเมื่ออีก 10 ปีให้หลังครับ คือ 1 ตุลาคม 2574 เป็นต้นไป ถึงจะสามารถขายได้นะครับ ไม่ผิดกฎอะไรนะ ดังนั้นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องรู้นะว่าเงินที่จะมาลงทุนใน SSF ครับ ควรจะเป็นเงินเย็นที่มีไว้สำหรับแผนการออมระยะยาวนะ ระยะยาวคือ 10 ปีบวกๆนะครับ ไม่ใช่เดือนหน้า 2 เดือนหน้าเรียกว่ายาว ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การซื้อลงทุนในกองทุนรวม SSF เนี่ยครับ เราสามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้ จนถึงปี 2567 เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ยังกำหนดอยู่แค่นี้อยู่นะ เดี๋ยวพอถึงครบกำหนดครับ ก็ต้องรอนะครับ พิจารณามติอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีการขยายระยะเวลานะฮะในการลดหย่อนเพิ่มเติมหรือเปล่า จริงๆจะพูดโดยสรุปนะครับ กองทุนรวม SSF เนี่ยนะครับ ก็เป็นกองทุนรวมสำหรับการลดหย่อนภาษีที่มาแทนกองทุนรวมประเภท LTF นั่นแหละนะครับ เพียงแต่ผมว่ากองทุนรวมประเภท SSF เนี่ยครับ มันจะมีสิทธิประโยชน์หรือมีข้อได้เปรียบอะไรบางอย่าง รวมถึงความยืดหยุ่นอะไรบางอย่างที่ LTF ไม่มีครับ LTF นะครับ อันนี้เอาคร่าวๆนะ ถ้าใครจำกันได้ครับ ก็จะเป็นกองทุนรวมหุ้นระยะยาวนะครับ ก็คือต้องลงทุนมากกว่า 5 ปีเป็นต้นไปนะ นโยบายการลงทุนในกองทุนรวม SSF ครับ สามารถลงทุนได้ในหลากหลายสินทรัพย์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น ตราสารหนี้นะครับ กองทุนรวมผสม สินทรัพย์ทางเลือก รวมไปถึงกองทุนรวมต่างประเทศที่เป็น SSF ก็มีให้เลือกลงทุนนะครับ ดังนั้นนะครับ การที่มีสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆ ให้เราเลือกลงทุนแบบนี้ครับ มันสามารถทำให้เราได้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนรวมถึงวางแผนในการเก็บเงินระยะยาวของเราได้ มันมีความ flexible มากกว่าครับ เช่น ถ้าสำหรับใครนะครับที่เป็นคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น LTF ต้องไปลงทุนในหุ้นถูกไหมหุ้นเป็นหลักๆเลย แต่ SSF ครับ ถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้ คุณก็ซื้อกองทุนรวม SSF ที่มันเป็นตราสารหนี้ก็หมดเรื่องแล้วนะครับ หรือคุณไปซื้อ SSF ที่มันเป็นกองทุนรวมผสมไม่ต้องหุ้นเยอะๆก็ได้ ให้มีสัดส่วนตราสารหนี้กับหุ้นใกล้เคียงกัน แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่จะมาลงทุนในกองทุนรวม SSF นะครับ อย่างแรกโอเคแหละ เรามาลงทุนเพื่อที่ว่าเราจะลดหย่อนภาษีในแต่ละปีครับ แต่อีกเรื่องที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องมาประเมินตัวเองครับว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหน เราสามารถรับความเสี่ยงได้น้อย หรือรับความเสี่ยงได้มากนะครับ ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยครับ ก็ไปกองทุนรวม SSF ประเภทพวกตราสารหนี้กองทุนรวมผสมว่ากันไป แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้มากขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ศึกษาเรื่องการลงทุนขึ้นมาเยอะเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้ ก็สามารถลงทุนกองทุนรวม SSF แบบหุ้นได้ หุ้นต่างประเทศได้ สินทรัพย์ทางเลือกได้นะครับ มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกทุกคนตรงนี้เลยนะครับว่า การลงทุนผ่านกองทุนรวม SSF เนี่ยนะครับเราจะต้องแช่เงินไว้เป็นระยะเวลา 10 ปีเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นใน 10 ปีนี้ผมต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าไม่ใช่ทุกกองทุนรวมนะครับจะสามารถทำ performance ได้ดีเสมอไปนะ บางกองอาจจะมีขาดทุนก็มี บางกองราคาไม่ไปไหนก็มี ดังนั้นนะครับนอกเหนือจากสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีแล้วครับ เราจะต้องรู้จักทำความเข้าใจกองทุนรวมที่เรากำลังจะเอาเงินไปลงด้วยนะว่า เขาลงทุนในสินทรัพย์อะไร ความเสี่ยงเป็นยังไง ลักษณะสินทรัพย์หน้าตาเป็นแบบไหน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่พูดมานี้ครับ เราสามารถอ่านได้ผ่าน Fund Fact Sheet ของกองทุนรวมนะครับ ไม่อยากให้เราไปซื้อเพียงเพราะว่าเห็นสิทธิประโยชน์ทางภาษีเท่านั้น แล้วก็ซื้อโดยไม่รู้เลยว่าเราลงทุนอะไรนะครับ ไส้ในมันเป็นยังไงไม่รู้ แบบนี้มันมีโอกาสขาดทุนได้เยอะมากๆ แล้วก็อันตรายมากๆนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนไปทำแบบนั้นกัน และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับสำหรับกองทุนรวม SSF นะครับ กองทุนสำหรับการออมระยะยาว และได้รับสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี และไม่เกิน 30%ของเงินได้สุทธิในแต่ละปีนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในคลิปหน้าครับ ผมจะเอาคอนเทนต์ความรู้สาระเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุน สินเชื่ออะไรมาเล่ามารีวิวให้ทุกคนฟังอีก ก็ต้องอย่าลืมติดตามกันนะครับ ผมวิน guru living ครับ สวัสดีครับ